ข้าวเหนียวลำแต้ ๆ ตอน ข้าวเหนียวศิราณี แม่ๆ ดูนี่สิคะ นี่คืออะไรเหรอคะ ทำไมหน้าตาแปลกจังเลย
อ๋อ นี่น่ะเหรอจ๊ะ นี่มันเห็ดเผาะไงลูก
เห็ดเผาะ มันเป็นยังไงเหรอคะแม่ ทำไมมันดูเหมือนก้อนดินเล็กๆ เลยอะคะ
ช่วงหน้าฝนแบบนี้เห็ดเผาะจะขึ้นอยู่ใต้ดิน อาศัยตามรากไม้ใหญ่ๆ หรือตามป่าน่ะ กว่าจะได้มาก็ต้องขุดหากันเลยนะ ถือว่าเป็นของหายากเลยล่ะ
รสชาติจะออกหวานๆ หน่อย เนื้อสัมผัสจะกรุบๆ เด้งๆ ไม่เหมือนเห็ดทั่วไปเลยละ แม่ว่าเราซื้อกลับไปแกงกินกันดีกว่าลูก
คนเหนือเราเมื่อเห็ดเผาะออก ฝนก็ตก คนก็ยิ้มหนา
เย้ น่าตื่นเต้นจังเลยค่ะ แม่คะ เสร็จหรือยังคะ หอมจังเลย
เสร็จแล้วจ้ะลูก นี่แหละแกงเห็ดเผาะที่แม่บอกไง เอาละ ชิมดูสิลูก ระวังร้อนนะ
หอมกลิ่นใบแมงลักจริงๆ ด้วยค่ะแม่ หนูชอบกลิ่นนี้ อร่อยมากๆ เลยค่ะ รสชาติเผ็ดนิดๆ หวานหน่อยๆ เห็ดเผาะก็กรุบๆ จริงๆ ด้วยค่ะ ไม่เหมือนเห็ดอื่นๆ เลย
เห็นไหมล่ะ แม่บอกแล้วว่าอร่อย เห็ดเผาะเป็นของดีตามธรรมชาติที่หากินยากนะ ถ้าใครได้กินถือว่าโชคดีเลยล่ะ
หนูโชคดีมากๆ เลยค่ะ ที่มีแม่ทำอาหารอร่อยๆ ให้กิน
แม่ก็ดีใจจ้ะที่ลูกชอบ